ครับก็กลับสวัสดีนะครับพวกผมนะครับแอดมินเพจ PES Thailand Club นะครับวันนี้ผมก็จะมาบอกกิจกรรมเกี่ยวกับวันพฤหัสนี้นะครับที่จะเข้ามานะครับ ซึ่งวันพฤหัสนี้ก็มีการคาดการณ์ที่ผมได้คาดการณ์สำหรับ Iconic Moment นะครับที่จะเข้ามานะครับนี่ก็เป็นภาพรวมคร่าวๆนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ได้คาดการณ์ของ Iconic Moment เข้ามานะครับ แล้วก็ในส่วนของ หลังจากที่เขาแจ้งมาในวันที่2นะจะไม่มีการอัปเดตนักเตะเพิ่มเติมนะครับจนถึงแบบเปิดเวอร์ชันใหม่นะครับ นี่ครับการคาดการณ์สำหรับ Iconic Moment ของลิเวอร์พูลนะครับใน การคาดการณ์แรกนะครับ ก็มาด้วยกันทั้งหมด 3 ตัวละครนะครับ ที่จะ มาวนเวียนกลับมาให้เพื่อนๆได้ทำการเปิดนะครับ สำหรับคนที่ถามหานะครับ นี่ก็เป็นการคาดการณ์นะครับ ย้ำนะครับเป็นการคาดการณ์นะครับ สำหรับ Iconic Moment นะครับที่แอดมินได้ทำการคาดการณ์ให้นะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ แล้วก็อีกคลับหนึ่งหรือเป็นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่จะเข้ามาเช่นเดียวกันนะครับก็หมดก็คือ 3 ตัวละครนะครับ ก็เป็นการคาดการณ์คร่าวๆก่อนนะครับ ถึงวันจริงวันพฤหัสแอดมินจะมาทำการอัปเดตให้นะครับ ในส่วน นี้อีกทีนะครับ นี่ก็ให้เพื่อนๆดูเป็น guideline ไปก่อนนะครับ หมด 3 ตัวละครครับผม แล้วก็อีกหนึ่งคลับ select คลับของ Iconic Moment นะครับ โทษทีนะครับ ก็คืออีกการคาดการณ์หนึ่งก็คือของเชลซีนะครับ ที่จะเข้ามานะครับ ก็เข้ามาด้วยกันทั้งหมด 2 ตัวละครนะครับ เช่นเคยนะครับ ของเชลซีนะครับสำหรับ Iconic Moment นะครับ มีด้วยกันทั้งหมด 2 ตัวละครนะครับ 2 การ์ดสำหรับแฟนเชลซีที่ถามหากันมาอย่างยาวนานนะครับ อาจจะเข้ามาในสัปดาห์นี้ก็เป็นไปได้นะครับ แล้วก็อีก คลับของญี่ปุ่นนะครับ ในสัปดาห์นี้คาดการณ์เป็นโอคาซากินะครับ ที่อาจจะวนเวียนกลับมาให้เพื่อนได้ทำการเปิดนะครับ ในของ เวอร์ชันของญี่ปุ่นนะครับสำหรับโอคาซากินะครับ ก็ใครที่เป็นแฟนของ J League หรือแฟนของนักเตะญี่ปุ่นก็สามารถไปเปิดได้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือซินจิโอโนะนะครับผม ที่จะวนเวียนกลับมาให้เพื่อนได้ทำการเปิดนะครับ ก็มีการคาดการณ์ประมาณนี้นะครับ ก็คร่าวๆก่อนนะครับเพื่อเป็น guideline เพื่อนๆดูเป็นแนวทางนะครับว่า คลับไหนจะเข้ามาบ้างหรือตัวไหนเข้าบ้าง ส่วนเช่นเคยครับสำหรับ Match Day นะครับจะเปิดวันศุกร์เวลา 9 โมงนะครับ จะเปิดให้เพื่อนเล่นแต่แมตช์อื่นพวกคลับ World Wide Tour ก็สามารถเล่นได้ปกตินะครับ ในส่วนนี้นะครับ โอเคครับในส่วนนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ต้องขออภัยนะครับสำหรับ มีการเสียงรบกวนเพราะว่าแอดมินอยู่ต่างจังหวัดนะครับ อาจจะไม่สะดวกในการอัดเป็นห้องอัดที่เคยอัดนะครับ ก็ต้องขออภัยในหน้าที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนครับ